พาไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ภาคอีสานครับ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์มีด่านสำคัญก็คือที่ด่านช่องจอมครับ พอปิดด่านปุ๊บ ก็เริ่มมีผลกระทบต่อประชาชนพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับผู้สื่อข่าวของเรา คุณก้องเกียรติชัยสดมาจากที่นั่น คุณก้องเชิญครับ
ที่ตลาดช่องจอมนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศวันนี้ค่อนข้างเงียบเหงาไร้คนเดิน ร้านของคนกัมพูชาหลายสิบร้านนะครับที่แห่ปิดกันไปหลังจากที่กลับประเทศกันไป แน่นอนนะครับว่าคนที่อยู่ก็ยังชั่งใจว่าจะเลือกที่จะกลับหรือจะอยู่ต่อสู้ชีวิตที่นี่ครับ วันนี้เรามาสำรวจตลาดขายส่งช่องจอม ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่ขายเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าของฝากและของป่านะครับ ก็พบว่าบรรยากาศค่อนข้างซบเซาแทบไม่มีคนเดินมาซื้อของ ซึ่งภาพรวมพบว่ารายได้หายมากกว่า 90% ขณะเดียวกันเราได้สังเกตเห็นร้านค้าร้านขายของป่าของคนกัมพูชา ต่างก็ปิดร้านกลับไปตั้งแต่เมื่อวาน แต่ยังทิ้งของขายไว้ในร้าน บางร้านต้องปล่อยเน่าเส้นพิษสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชาครับแต่ก็มีคนกัมพูชาบางส่วนที่ทำเรื่องต่อวีซ่าขอมาทำกินในไทยต่อ แต่บางคนก็กำลังชั่งใจ หากสถานการณ์ยืดเยื้ออาจจะต้องขอกลับประเทศไป หากเป็นไปได้ก็อยากให้รัฐบาลกัมพูชาเจรจาให้ไทยกลับมาเป็นสถานการณ์ปกติเหมือนเดิมครับ
ติดไทยแดนเนาะก็หากินง่ายครับ
อืม
คนไทยก็หากินง่ายคนเขมรก็
ครับ
รวมกันนะครับครับ
ครับ แสดงว่าเราไม่เคยทำงานที่กัมพูชาเลย
ครับ ก็มาตั้งแต่เด็กมานะครับก็มีพี่น้องมานี่ไงก็เลยมาตามครับ
ครับ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงขายของยากลำบากไหม
ลำบากครับ เงียบ
บอกคนไทยว่า ประชาชนคนเขมรมาหากินเนี่ยไม่รู้เรื่องก็หากินตามปกติครับ ไม่ได้ว่าเขาก็ไม่รู้ทางรัฐบาลทางการเมืองอะไรเนี่ยไม่รู้เขาปรับยังไงไม่รู้นะประชาชนหากินอย่างเดียวค้าขายอย่างเดียวครับถ้าก็อยากให้เจรจาคุยกันดีๆไปใจประชาชนเดือดร้อนแบบนี้ ก็อยู่ไม่ไหวครับ ก็เจรจาอยู่เพื่อนบ้านกันแล้วก็
ช่องจอมนะครับหลังจากที่มีประกาศปิดไป ซึ่งเป็นด่านที่ถือว่าเป็นด่านที่มีการค้าขายด่านใหญ่ที่สุดในอีสานใต้ แน่นอนว่าส่งผลกระทบถึงตลาดช่องจอม แต่ถ้าหากเทียบสัดส่วนแล้วนะครับคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด คาดว่าน่าจะเป็นคนกัมพูชา เพราะหลายคนที่กู้หนี้ยืมสินมาตั้งร้านขายของอยู่ที่นี่ ต่างก็ต้อง กลับไปที่กัมพูชาหลังจากเกิดสถานการณ์ไทย-กัมพูชาครับ
ก้องครับบรรยากาศที่ช่องจอมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชา ส่วนใหญ่ชาวกัมพูชาเอาอะไรมาขายที่ช่องจอมฮะ
ก็แน่นอนนะครับว่าของป่าที่เข้ามาในไทยเนี่ยมาก ที่สุดเลยก็คือเรื่องของเห็ดเผาะนะครับ ตอนนี้เห็ดเผาะจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ยังมีการเปิดปิดด่านวันเว้นวันเนี่ยราคาอยู่ที่ 180 บาทต่อกิโลกรัม แต่ตอนนี้ปิดด่านแล้ว แล้วก็ของน้อยลง คนกัมพูชาข้ามมาในประเทศไทยไม่ได้ ราคาเนี่ยพุ่งไปถึง 200 บาทต่อกิโลกรัม และของก็มีอยู่จำกัดด้วย คาดว่าราคาจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เห็ดเผาะนี้ถือเป็นของกินนิยมในพื้นที่ในภาคอีสานมากเลยนะครับ ทีนี้พอขาดตลาดพ่อค้าแม่ขายก็จะต้องปรับตัวกัน หาของจากป่าอื่นเข้ามาได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ